คุณผู้ชมคะเกิดเหตุสูญเสียสำหรับผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ของสถานีโทรทัศน์ThaiPBS นะคะ คุณนิมิตจิตรานนท์ค่ะ เป็นผู้ผลิตรายการสารคดี แต่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำที่ประเทศอินเดีย ระหว่างเดินทางไปถ่ายทำสารคดี รอยเท้าความฝันผู้คนดนตรีนะคะ เป็นรายการที่นำเสนอวิถีชีวิตวัฒนธรรม และมุมมองของผู้คนจากพื้นที่ต่างๆ ทุกมุมโลกค่ะ
ฉันมีเพียงความหวัง ฉันมีเพียงความฝัน ฉันเดินทางไปทุกแห่ง ด้วยสิ่งนี้ ทิ้งวันเมื่อวานไว้ ทิ้งใครบางคนนั้น ให้สายลมพาพัดไป ตรงขอบฟ้าไกลไกล ภูเขาใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ เมฆสีแปร ท้องฟ้ากว้าง ทางที่ผ่านจะพาไปที่ใด ทะเลกว้างใหญ่ หรือรอยยิ้มของเพื่อนใหม่
ถ้าการเดินทางเริ่มต้นจากปลายเชือกด้านหนึ่ง ไปสิ้นสุดที่ปลายอีกด้าน แน่นอน เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าสุดท้ายปลายเชือกเส้นที่เราเลือกใช้เวลาไปกับมัน จะให้ผลอย่างไร
ฉันมีเพียงความหวัง ฉันมีเพียงความฝัน ฉันเดินทางไปทุกแห่ง ด้วยสิ่งนี้ ทิ้งวันเมื่อวานไว้ ทิ้งใครบางคนนั้น ให้สายลมพาพัดไป ตรงขอบฟ้าไกลไกล ภูเขาใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ เมฆสีแปร ท้องฟ้ากว้าง ทางที่ผ่านจะพาไปที่ใด ทะเลกว้างใหญ่ หรือรอยยิ้มของเพื่อนใหม่
ขอแสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของคุณกบนิมิตจิตรานนท์นะคะและขอร่วมให้กำลังใจกับคุณวัฒนาวิริยะวัฒนะค่ะผู้เป็นภรรยาที่เป็นนักร้องและนักแต่งเพลงชื่อดังด้วยนะคะโดยรายการเตรียมทำสารคดีพิเศษครบรอบ2ปีและเตรียมที่จะออกอากาศในวันที่7พฤษภาคมค่ะและทั้งหมดคือที่นี่ไทยพีบีเอสสำหรับคืนนี้นะคะ